ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพรมินทร์นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับผมที่สอบถามกันเข้ามานะครับว่า สาเหตุและปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่ทำให้ มะม่วง แตกใบอ่อนนะครับผมเดี๋ยววันนี้พระมิมจะ มาสรุปนะครับแล้วก็มาพูดถึงสาเหตุนะครับ ที่ทำให้มะม่วงแตกใบอ่อนกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันนะครับผมไปครับ ครับก็ปัจจัยหลักๆเลยนะครับก็คือเรื่องน้ำนะครับเพื่อนๆ ในเมื่อ ความต้องการนะครับของธาตุไนโตรเจนนะครับในดินสูงนะครับเมื่อไหร่แล้วนะครับจะทำให้การผลิตใบอ่อน จะทำให้ เกิดง่ายขึ้นนะครับผมก็เสมือนว่า ในเมื่อการรดน้ำนะครับผมช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็ถ้าเรานะครับผมรดน้ำมากเกินไปนะครับ เพื่อเพิ่มธาตุ ไนโตรเจน หรือไนโตรเจนนะครับ จะทำให้นะครับผมการผลิตใบอ่อนของมะม่วงนะครับเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับก็สังเกตเห็นได้ว่าถ้ามีน้ำเยอะๆนะครับผมช่วงฝนตกนะครับ ก็มะม่วงก็จะผลิตใบอ่อนขึ้นมานะครับ มีเพื่อนๆสอบถามกันมาหลายคนนะครับว่าเราควรรดน้ำมะม่วงอ่า ปริมาณกี่ลิตรหรือว่า กี่นาทีนะครับ ก็ ด้วย การทำงานนะครับที่สวนมะม่วงของผมเองนะครับผม ก็ คือตัวเลขนะครับจะไม่เป๊ะๆนะครับผมแต่เราจะมาพูดให้เข้าใจได้ง่ายนะครับก็คือเวลาเรารดน้ำนะครับ ก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับบริเวณ พุ่มนะครับทรงพุ่มขนาดไหนก็พยายามนะครับรดให้ทั่วนะครับผม เรื่องปริมาณว่ากี่ลิตรนั้นอันนี้ พ่อน้องอิม ไม่สามารถประมาณการได้นะครับผมก็คือเราลดแค่พอชุ่มนะครับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ ปกติส่วนใหญ่แล้วนะครับผมพ่อน้องอิมก็จะใช้ รากสายยางนะครับก็คือบริเวณโคนต้นมะม่วงนะครับก็คือจะชุ่มนะครับไม่ไม่ไม่มีน้ำขังเฉอะแฉะนะครับผมเอาแค่โชยๆให้ชุ่มๆเพียงอาทิตย์ละครั้งก็พอนะครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะฮะเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับผม ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ สนใจในการทำมะม่วงนะครับผมยังไงก็ฝากช่องพ่อน้องอิมกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe สั่นกระดิ่งให้พ่อน้องอิมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ